ก็สวัสดีทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับเด็กคุงในเกม Payday นะฮะ ซึ่ง Steam มันแจกฟรี ก็เลยขอคว้าไว้ซะ คือ Payday ภาคแรกกับซื้อ Payday ภาค2เล่นอะไรเนี่ย easy แล้วกัน ไม่ต้องบอกผมรู้ว่าผมกากผมเล่น easy ไม่เคยเล่นด้วยครับ อะไรเวอร์ โอเค อะไรเนี่ยตกเก้าอี้เนี่ย โอเค เริ่มปฏิบัติการ นี่นั่งอะไร เฮ้ย นายอะ ใส่ถุงมืออย่างเงี้ย คนไม่สงสัยเหรอ วูฟก็หล่ออยู่นะเมื่อกี้ น่าจะวูฟ ไม่ใช้ปืนพกวะ ยิงกูจัง กูหลบมึงได้ ถามได้ผู้จัดการอยู่ไหน ยิงซ้ำอีกทีนะคะ เดี๋ยวแม่งยืนขึ้นนะ ไม่ได้ครับ ทำไมพวกไม่ทำงานกันเลยวะ มันให้เรายิงอยู่คนเดียว ผู้จัดการอยู่ไหน เรียกผู้จัดการมา อ้าว ไม่ใช่ ดีมาก ใครสั่งให้เก็บ มาสั่ง ผู้จัดการมันอยู่ไหนอะ เสียงเราประเทศแบบ ผู้จัดการอยู่ไหนอะ ห้องนี้ก็ไม่มี มันอยู่ไหนอะผู้จัดการ ผู้จัดการอยู่ไหน อยู่บนคุกเว้ย เราก็หาสถาน ไม่ดาวอีก เดี๋ยวผ่อน อ๋อไม่ใช่ <laughs> หัวเราดาวเราจะผ่อนนะ ดาว ผ่อน <laughs> ไม่ใช่ เราผ่อนนะไม่ดาว อ๋อผิดทาง ดาว ผ่อนด้วยไม่ดาว เพื่อนเรามันก็ช้าจังครับ ผมผ่อนแล้วผมไม่ด่าครับ ผมแทบจะไม่ได้ใช้เมาส์เลยตอนนี้ ใครมันยิงกูเนี่ย เออ เพื่อนไปไหนหมดวะไม่มีใครมาช่วยยิงเลย ไหนยิงมาจากทางไหน ควันมาผมหนีดิ นี่เดินไปไหนไม่ได้มัดไว้ซะ อะไรวะ ไปเอาคอมพิวเตอร์อีกเรียกใครไปดีวูไป คนอื่นคุ้มกันไว้ผมเล่นคนเดียวนะคะไม่ได้เล่นมันติเพราะฉะนั้นไม่มีคนคุ้มกันคือไปมันก็ไปหมด4คนนี่แหละ นี่คอมพิวเตอร์ มันไม่ใช่คอมพิวเตอร์มันคือโน้ตบุ๊ก เขาบอกให้ไปคอมพิวเตอร์แล้วเอาโน้ตบุ๊กกับ เลือดไม่ลดเลยอะรู้สึกดีเอาคืนมาทำไมวะ โอเคไปอ่ะเดินมาช้าจังคุณเนี่ย วันมีปัญหา ทำนะฮะใจเย็นนะ สว่านมีปัญหาสว่าน สว่านไม่ใช่สว่างอยู่ไหนวะ มีทั้ง sniper ไม่มีใครมาคุ้มกันเลย sniper อยู่ไหนไม่รู้ ก็จะเก็บมันได้ sniper หน้างู <laughs> อุ้ยหนีสิ ใครมันกรีดอัดหูเนี่ย โอ้กิงกิงโอ้ เราจะกินแรงเพื่อนกับไปเพื่อนยิงแบบยิงแบบผมจะดู ไม่มีอะไรทำหรอก อ้าวสว่านได้ยังวะ รอสว่านมา10 ชาติแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ ภารกิจนี้รู้สึกจะมีแต่อะไรมันหล่อๆ หล่อๆนะคะไม่ใช่หล่อๆ sniper หน้าต่าง เฮ้ยหน้าต่างข้างบนไม่แตกเอาให้แตก หน้าต่างมันแตกไม่หมดไม่สวยอ่ะ หวานมีปัญหาไอ้คนยืนใกล้อะไรอ่ะฮอบบี้เอ้ยฮอกตันฮอกอะไรเหรออ่านว่าอะไรยังมันเถอะ เอากำลืมจับเมาส์ นี่เสียงมัน sniper นะฮะ ยิงไม่ทันไม่งั้นโดนหัวไปแล้ว ยืนแก๊กกันอยู่นั่นแหละ ฮอก ฮอก อะไรอย่าง ไปเต็มตัวลุก ฮอสเจน ฮอสทันฮอส มึงตายได้หน้าฮามากกูส่งของให้ครับ ด้วยความฮาของนายนำไป แค่เนี้ยมายิงกันไม่ได้ นายนะ ผมจะเข้าอย่างมักง่ายอ๋อเข้าไม่ได้จัง หน่วยสวัสเอ้ยสวัสดมาเยอะแยะเลยครับ ยิงมาจากทางไหนวะงงว่ะ ได้ความว่างผมกินแรงเพื่อนนะกินแรงเพื่อน ผมกินแรงเพื่อนเล่นๆนะ ยิงลงจากตื้ออะ ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ล้มไม่ได้นะ ไม่ได้พลังหมดนะ มันโอ้ลุมช่วยกูคนเดียวนี่นะ ซึ้งว่ะเพื่อนเดี๋ยวช่วยยิง ซึ้งว่ะเพื่อนขอบคุณที่ช่วย มาจุบทีนี้ รอไฟมันหายไหมอะ หลบหลังธงธงจะช่วยอะไรไหมไม่ช่วยอ่ะ ช่วยเรามองไม่เห็นอะธงอะ เออ นี่ เก็บผลงานเก็บผลงานสวยมาก โดนหัวมาดีครับหัวล่างไม่ใช่หัวบนเนาะ เรามาแอบแบบเป็นแก๊งๆโอ้ใส่คอเพื่อนแบบ <laughs> คลิปนี้มีทั้งคำหื่นนะเอาเร็วเร็ว ไม่ใช่ละ โอ้โหคอในสวย แบบ <laughs> ทำอะไรอ่ะ ดูต้นทางให้เพื่อนแป๊บนะฮะ เป็นตั้งหัวหน้าก็มาดูต้นทางคุณนี่ มันลื่นไงวะ ผมลื่นไม่เป็นอะแล้วอย่างเดียวกด control คือนั่ง เข้ามาละเข้ามาละ อยู่บนนี้แน่ๆ อีก20วินะคะ จะได้ไปใต้นี่20วินะ20นาทีไม่รู้10วิละ อุ้มมา ไปห้องน้ำกัน ไปห้องน้ำ มาอย่างวะ เร็วๆดิ กูรีบ กระจกด้วย โรคจิตอะไรไม่รู้ชอบยิงกระจก คือใครวะเนี่ย กูไม่รู้ กูลงมาแล้ว กูหนีก่อน เก็บดิ พวกข้างบนมันคุ้มกันให้อยู่แบบ ผมก็เลยมาเก็บก่อนครับ ก็เนาะ อาจจะพูดน้อยไปหน่อย เพราะว่าตอนแรกอัดคลิปแล้วแบบมันเฟลๆนะคะ ก็แบบ รู้สึกเหนื่อยอ่ะ ง่ายๆรู้สึกเหนื่อยแบบ มันเปิดมาละ เป็นตัวรู้สึกหนักแบบยังเก็บตังค์ไม่เสร็จเลยต้องเก็บไว้ได้เยอะที่สุดแบบ เร็วๆสิ ทำไมคุณไม่ยิงอะครับ รอแป๊บนึงจะเสร็จแล้วอีกแค่ก้อนเดียว ใจเย็นทุกคน เรากำลังรวย เรากำลังจะรวยครับ โอเค เวล14เดี๋ยวเวลขึ้นเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ย ไอชุดพวกนี้มันมีความกากอย่างหนึ่งครับมัน ยิงลูกซองแค่นัดเดียวครับเราก็ชนะได้ เราจะไม่เสียเวลากับพวกนี้นะฮะจะรีบวิ่งครับ วิ่งยาวๆครับ โอ้เชียโอ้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  หนีสิครับ <laughs> หนีสิครับคุณจะอยู่ไหมครับหนีสิครับ อันนี้ผมไม่รอเพื่อนเหรอไม่สำคัญแล้วเพื่อนไม่ช่วยคุ้มกันครับ ผมเล่นรวยคนเดียวแล้วกันครับ ใครมันยิงวะ ไหนวะอ้าวเฮ้ยมันยิงทางไหนวะ รอเพื่อนแป๊บ อยู่ไหนกันวะเราอยู่ไหนวะเราอยู่ in second office building ขยับแล้วมั้ง มาแล้วคนนึงมา มีตัวช็อตตรงนี้มีตัวช็อตกูเห็นแล้วไม่ต้อง ต้องยิงหัวพวกนี้ไม่งั้นมันไม่ตาย ต้องรีบแล้วครับต้องรีบแล้วครับ เอาลงไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อนอ่ะผมไม่รอแล้วเพื่อนแม่งช้า ใครวิ่ง โอ้ย ช็อตไปจากทางไหนวะ เรียกใครช่วย ล้มเชี่ยละ แน่แล้วมันออกมาจากทางไหนไม่รู้อ่ะ แพ้แล้วครับณจุดนี้ เร็วๆ เร็วๆเอ้ยมีคนช่วยแล้วรู้สึกดีใจอ่ะ อีกแค่3 วิกูก็จะตายอยู่แล้ว วันหลังไม่มาช่วยกูตอนมัน0 วิเลยเหรอ เหนื่อยอ่ะ วันหลังมาช่วยกูตอน0 วิไหม ก็โอเคครับปิดคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ ไว้เจอกันเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรไม่รู้ก็ช่างมันเถอะนะคะ ลาก่อนครับทุกคน บ๊ายบาย